หิวขนม นึกอะไรไม่ออก อินทผลัมกับเนยอีกแล้วค่ะ จะเป็นขนมเด็กอ้วนนิดนึง แต่ว่าก็อย่างน้อยก็กินหนึ่งคำ โรยเกลือนะคะ ใช้เป็นดอกเกลือ แล้ววันนี้จะใส่เพิ่มเป็นอัลมอนด์นะคะ เพิ่มความกรุบ อือหือ อย่าไม่นี้ ปาดเนยถั่วของพี่ภาวินีไปด้วย โอ้โห ไปค่ะ ลองชิมกันซีสูตรนี้ อือหือ อื้อหือ หวานมันต้องตัดด้วย เค็มค่ะ เค็ม ดอกเกลือด้วยนิดหน่อย ไปลองทำกินเหอะอันเนี้ย คือแต๊กไม่ได้โกหกจริงๆ มันเป็น คือใครมาบ้านอะแต๊กเอาขนมอันนี้ให้กินทุกคนบอกว่าอร่อยเหมือนกันหมดนะคะ ไป